วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอกันอีกครั้งนึงโอ้ยท่ามกลางบรรยากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องนะครับ ฮ้อนฮ้อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ฮ้อนอีหลีนะครับจนว่าสิเป็นวิน <laughs> นะครับก็ ว่ากันไปพี่น้องนะครับ อากาศเรื่องของอากาศนะช่วงนี้มันก็ฝนถิ่มช่วงพี่น้องโอ้ยขันยามมันตกก็ตกตกนะครับยามบ่ตกก็แห้งแห้งแล้งแล้งฮ้อนฮ้อนพี่น้องนะครับ กะบ่เปียงพี่น้องนะครับก็มี ช่วงหน้าฝนตกหน้า มันถิ่มช่วงเนาะก็ธรรมดาพี่น้องนะครับมีทั้งสองอย่างนะครับ มื้อนี้นำแนวทางของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะมาฝากพี่ฝากน้องกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำนะพี่น้องเนาะนะครับ ก่อนจะไปดูไปชมกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับ ฟังคำเตือนก่อนนะครับฟังคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ก่อนสิเลือกซื้อเลือกหานะพี่น้องเนาะจะในการ สนับสนุนแนวทางของสนับสนุนแนวทางรัฐบาลเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเราช่วยรัฐรัฐก็ช่วยเรานะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปพี่น้องนะครับ ของอาจารย์มะยมแดงครับมีสองชุดได้พี่น้องชุด ที่แอดนำเสนอประจำนี้มันเป็นชุดที่หน่อยที่สุดนะครับคือชุดประมาณสัก3ตัวนะพี่น้อง 3-4 ตัวนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้แอดจะนำเอาชุด6ตัวตรงนะครับ6คู่ตรงมาฝากพี่ฝากน้องกัน นะเพราะว่า ของเพิ่นชุด6ตัวตรงมันเข้าตัวกลับอยู่05เพิ่นได้มา05นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะแอดบ่ได้มานำเสนอ เพราะว่ามันหลายตัวเลยพี่น้องก็ได้เอาซุ่มชุดน้อยๆน้อยๆชุดมาแต่พี่น้องเบิ่ง นะครับ กลับมาเบิ่งงวดก่อนนะครับพี่น้องงวดก่อนของอาจารย์มะยมแดงนำโชคเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเพิ่นให้มาที่ นี่ครับ3 6 3 3 5 9 5 9 6เพิ่นชอบส่วนตัวคือ95ครับ3ตัวให้มาที่3 3 9 0จ่าน้อยข้างนอกปีอะไร 3 9 5 0 9 5 6 9 5เพิ่นชอบ95หลายเพิ่นก็ได้ นะครับมันที่จริงมันเขามาคู่นี่อยู่พี่น้องแล้ว0550เนาะแต่ว่า ในชุด3ตัว4ตัวนี่เพิ่นบ่ได้จับมาให้นะครับ อยู่ในชุดใหญ่มีอยู่แต่ว่าสำหรับคลิปนี้แอดจะนำเอาชุดใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับชุด6คู่นะพี่น้อง สูตร 6 คู่สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเห็นเข่าก็เลย มาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยว ชุด3ตัวหรือว่าชุด 3-4 ตัวที่ว่าเพิ่นตัดให้แล้วเดี๋ยวจะมานำเสนออีกทีนึงนะพี่น้องเนาะ ชุดนี้ก็เอาเป็นว่า6ชุดตรงก่อนนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ 16/8/68 ชุด6คู่ ตรง ของแอดมะยมแดงนำโชคพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจังจัดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่มักบ่ชอบกะ แนะนำว่าให้เลื่อนผ่านไปซะก่อนนะครับพี่น้องนะเพราะว่าเฮาก็เสนอเป็นแนวทางเสนอเพื่อ ความบันเทิงเสนอเพื่อ จังได๋ล่ะ คือเฮามีแนวทางไว้แล้วก็ดีกว่าเฮาสิว่างมมืดนะพี่น้องเนาะ เอาก็เรียบร้อยพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคชุด6คู่ตรงนะพี่น้อง งวดวันที่16เดือนสิงหาคม2568ชุด6คู่ตรงนะครับให้มาที่9040 9242 9545นะครับนี่คือแนวทางของมะยมแดงนำโชคด้วยพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้นะพี่น้องเนาะให้ได้เบิ่งไปๆเลยนะครับสำหรับแนวทางของมะยมแดงนำโชค เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นคือบอกคือว่าแล้วพี่น้องเพราะว่า แนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละท่านล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา นะครับมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หาลางเทื่อลางที่ เฮาว่าสิเพิ่นเขามาติดต่อกัน3งวด4งวดเพิ่นนะว่า เฮาหยีจีใส่ข้างละตำต่อก็มีพี่น้อง <laughs> หัวสักกินเทียมไปก็มีเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นธรรมดาพี่น้อง จังใดก็ แอดก็คือกันนะครับเพราะว่าแอดก็บางเทื่อบางที่แอดก็จัดอยู่เด้ครับอาจจะจัดเป็นลอตเตอรี่เป็น นี่นะทีละคู่2คู่ทีละชุด2ชุดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับก็เป็นพอได้ฟังพี่น้องพอได้ให้ บักหัวใจมันเต้นยามเพิ่นประกาศผลรางวัล <laughs> นะครับเอา นี่คือมะยมแดงนำโชคเด้อพี่น้องเด้อมะยมแดงนำโชคเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดกระพาพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะหน่อยจังขออนุญาตลงนะครับเสียให้ไปเบิ่งจัก2รอบนะครับ รอบแรกก็เบิ่งไปจักนาทีได้ทางใดไปนะครับอีกจักหน่อยก็ คุยกันแหน่เล็กน้อยแล้วก็จังมาเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเบิ่งยาวต่อกันยาวๆมันก็ นะทำให้อาจสิผิดกฎนะครับของทาง YouTube เพิ่นนะครับ อาจารย์หลายๆอาจารย์ฮะก็ช่วงนี้ก็เล็ง ขออนุญาตลงสักก่อนพี่น้อง งวดนี้ก็เล็งช่วงนี้ก็กำลังเล็งเข้ามานะครับเล็งมาอยู่นะครับ แอดว่าสิไปหา พระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ไปมื้อนี้พี่น้องว่าเป็นวันพระแม่ออกเขาเจ้าคือสิไปจำศีลหลายพอออกไม่ออกนะครับทายกมาทายิกา ก็คือสิไปจำศีลหลายก็เลยบ่ทันได้ไปพี่น้องว่าสิไปมื้อนี้แหละโอ้ยนะครับมาฮอดมื้อเป็นวันพระวันศีล วันศีลใหญ่วันศีลเพ็งนะครับเดือน9เพ็ง เดือน9เพ็ญ15ค่ำนะครับพี่น้องก็เลย บ่ไปมือใหม่นะพี่น้องเนาะ ได้มาจังไดเดี๋ยวแอดสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อนึงนะครับ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนยอมรับว่าฮ้อนในมื้อนี้ฮ้อนแห้งอีหลีนะครับฮ้อนจนว่าสิเป็นวินคือว่านั่นล่ะ นะครับ พิจารณาเด้อครับเด้อนะพิจารณาแนวทางประกาศประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องที่ มีแนวทางมีตัวเลขได้ดีๆนะครับจะแบ่งปันข้อมูลจะแบ่งปัน ความรวยความปังความเฮงนะครับก็ยินดีด้วยครับเด้อ ทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับพี่น้องนะครับยินดีเป็นสื่อกลางยินดีเป็นสะพาน แบ่งปันนะครับให้พี่น้องเขาได้รู้จักหลายๆคนนะครับคือกับพี่กับน้องที่แชร์ออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปในการเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะพี่น้องแบ่งปันนะครับให้พี่น้องเห็นหลายคนขึ้นกว่าเก่าสันดอกเนาะนะครับ จะได้ก็ พิจารณาพี่น้องพิจารณาแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักชื่นชอบสำนักใดนะครับชื่นชอบอาจารย์ใดนะครับโดยเฉพาะแอดในการพยายามนำแนวทางที่ว่าอาจารย์ใดที่แนวทางหน่อยๆ จากมาเสนอเพราะว่ากันหลายๆมาหางเทียมันก็บ่ไหวพี่น้องเนาะ ทุนทรัพย์เฮาบางเทื่อบางที่มันก็ บ่พร้อมบ่หลายปานใดเด้แต่ว่าถามว่ามักบ่ก็มักอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าจัดหลายก็บ่มีทุนนะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้ว มาเบิ่งเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะคนที่เข้ามาใหม่เนาะอาจจะบ่ทันได้เห็นโชว์อีกจักรอบนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องนะครับ โชว์อีกนิดนึงนะครับ โอ้ยกุ้งบ่เนาะเนาะอีกแล้ว ช่วยพี่น้องเบิ่งทีนึงนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับแนวทางของมะยมแดงนำโชคชุด6คู่ตรงนะพี่น้อง ชุด6คู่ตรงนะครับให้มาที่909 9040 9242 9545ชุดนี้นะครับงวดก่อนเพิ่นให้มาที่05นะมี05แต่มันออกตัวกลับพี่น้องออกเป็น50งวดก่อนเนาะ แต่มันชุด6ตัวชุดบ่ให้ตัดออกมาแล้วบ่มีตัวออกบาดนี้พี่น้องตัดบ่ถือก็ได้เพิ่นจับชุดเพิ่นมักเพิ่นนั่น คือการมั่นใจเนี่ยแต่ละอาจารย์เพิ่นก็บ่คือกันนะพี่น้องเนาะเพิ่นมักชุดนี้ล่ะแต่ว่ามันออกชุดตัวเพิ่นตัดออกพอดีพอดีนี่แม่นะครับมันก็เป็นจังซั่น ผมก็เคยเป็นอยู่เด้พี่น้อง ผมว่าสิเขียนไว้ผมว่าสิ ไปจัดลอตเตอรี่คู่นี่ล่ะไว้ใบนี่ล่ะไว้ซั่น ฮอดมือแท้ ไปเอาตัวกลับมันซะเลยบางเทื่อบางทีก็บ่ใกล้ตัวใกล้เคียงมันจังซี่โอ้ย ตัวนี้มันคือดังแท้ก็เอายับตัวใกล้เคียงมันก็พลาดไปก็มีนะพี่น้องเนาะเอาเป็น คือว่าน่ะบางเทื่อบางทีก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาขึ้นอยู่กับบุญบารมี สร้างสมบุญบารมีไว้นะพี่น้องเนาะ สร้างบุญไว้นะเพื่อ เฮาสิได้ พบกับโชคดีความโชคดีความเฮงความปังนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์มะยมแดงนำโชคที่เพิ่นแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพร ให้ FC โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับเด้อให้จับเงินแสนเงินล้านนะครับมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปเพียงเท่านี้ไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ